อ้าวสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox กันนะครับ เราอยู่กันในเกมสร้างบ้านมากัน อันนี้ปะปื้นเล่นด้วยนะ นี่ ต้องเก็บตังค์ ตอนนี้เราซื้อรถได้แล้วนะ อืม เออ ถ้ามันมีตรงนี้นะ แล้วก็กด
เออ แต่ปื้มเข้ามาเล่นด้วยนะพี่ปูดพี่บดกดดิ กดดิปื้มอยู่บ้านหลังนู้นอะ กดไปได้ไหมร่างบังนู้นอะ
เออเอ้า ทำไงอะ
ก็ซื้อดิ
ลืมแล้วอะ
แล้วพี่บดไม่กดอ่ะกดรถสิ
เอ้า ลืมแล้วอะว่ามันทำยังไงอะ
กดตรงนั้นแหละ
อืม อ๋อ
เอาไม่มา
ล้อดิ
นี่เย่
เอาบอกว่านั่งดูทีวีเหรอ
<laughs> อืมสวัสดี ปิด
นี่คือข่าว
ข่าวไม่ปิดแล้ว
ข่าวประจำ
ข่าวประจำเดือน
บ้าเปล่า นี่ ปื้ม
พี่บัวขับรถไปเลย
เตรียมแว้นแล้ว
เอาพี่บัวขับรถไปเลย
เฮ้ ไม่ใช่
แว้นอะไรมันไม่ใช่มอไซค์
อุ้ยประตูติด
ก็หยุดไม่ปิดเปิดดิ
ลืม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  ปึ๊บ ปิดอย่างนั้นเลยเหรอ
เปิด เปิดอะไรไม่ใช่เปิดประตู
ปึ๊บ อ๋อ
เปิดเลย
เข้ารถได้
ไม่เข้าอ่ะ
วิน
เตรียมซิ่งเลยเตรียมซิ่ง
เตรียมไป อู้
นี่เก็บตังค์เก็บตังค์ ไปชั้นบนดีกว่า
ที่ ตอนนี้ที่ปื้ยังไม่ครบนะ เพราะว่าป๊าปื้มาเล่นทีหลัง
อ่าเพื่อนคนพี่บอกคนนี้แหละ
เอ้า
ที่มันบาบ้านแบบปื้มอ่ะมันชอบมาตลอดเลยอ่ะมันชอบตามปื้มด้วย
เออ ใช่เหรอ
ใช่
ใส่เป็นเพื่อนกันนะ อู้
ไปไหนดี ห้องนี้ เขาชอบตามแบบปื้มตลอดเลยเนี่ยเขาชอบตามอ่ะ
ไหนอะ
เมื่อกี้อยู่ในห้องน้ำเขาก็ตามอ่ะ
ไหน
เนี่ย
ไม่เห็น
เขาอยู่เขาอยู่ที่นอนแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
แล้วเห็นได้ไง
ก็เห็นเด้
ยังไม่เห็นเลย อื
เขาไปไหนแล้วเนี่ย
ม นี่ต่อมาภาพพี่ปุ๊
พี่บัวขับพี่บัวขับรถอันนี้เลยเหรอ
จะแรงแล้วนะ
แรงเลย
สามสองมึง
ไม่แรงอ่ะ
ยัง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  ตั้งหลักก่อน
อืมตั้งหลักอะไร
ตั้งหลักวู้ไปแล้ว
ตั้งหลัก เพื่อนสวัสดี เก็บ ไปไปไหนต่อ วืบห้องนี้ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ค้างอ่ะปืนค้าง
อันนี้ที่วางหนังสือเปื้อที่วางหนังสือดิ
ที่ว่าง ปืนนั่งได้อ่ะปืนเอาได้
ปื้มมีหลายพันนะเปื้อตรงไหนก็ได้
<laughs>
ชอบปื้มเก็บเงินเยอะ
แต่ที่ผมก็มีเงินเยอะอยู่นะ
เพื่อมีเงินทุกอย่าง เกือบซื้อรถได้ทุกคัน
ดึง เก็บเงิน
ตอนพี่ปนเล่นทีหลัง
แบะ
เอ้า รีเซ็ตทำไมอะ
reset ก็อยาก reset อะอยากไปเก็บตังค์ นั่นบ้านเพื่อน
บ้านพี่โปรดอยู่ที่อื่น พี่จะ ขับไปบ้านหมอปื้มนะ ปื้มขับมาหาหน่อย
ไม่อยากขับ
อืมปื้มขับรถหน่อยปื้มยังไม่เคยขับรถเลย
เอาปืนยังซื้อแต่ปืนยังซื้อรถไม่ได้ปืนต้องเก็บตังค์เยอะๆก่อน
เฮ้ย ได้ ซื้อได้
ได้
ได้
ตรงนี้
ปื้มอยากเสียเหรอ เอ้ยปื้มยังไม่ได้ ลองไม่ดี
แบบ
นี่ปื้ม ปื้มซื้อรถได้แล้ว
เว้ย
ซื้อดิห้าพันน่ะ
เนี่ยมันซื้อไม่ได้อ่ะ
ห้าล้านหรือห้าพัน
กด แล้วก็
ห้าพันเออห้าพัน
กดเลย
เอ้าปื้ม หืมอะไรเนี่ย
กดสิ กด กด กดสิกดสิ
เอ้าทำไม่เป็นอีกเหรอคนเด็กคนเนี้ย นี่พี่ว่าอยู่หลังบ้านหรอปื้มอยู่
ใช่
จะหาที่จอด
หลังบ้านแบบมึงจริงเหรอ
ข้างบ้านนี่เอง
หลังบ้าน
นี่บ้านหรอปื้ม
เฮ้ย บ้านแบบมึงจริงถึงว่าบ้านที่โปรด
เพราะว่าปื้มไม่รู้ ปื้มพี่มารับแล้วอุ้ย
รับอะไรทำไมที่โปรดชนดึงดึง
นี่
ดึง
ปื้มลองดูขางๆดิ
ดึง้ ดึงไม่อยากดู
โอ
ดึง้ดึงจะเก็บตังค์
พี่อุตส่าห์
ดือที่ปวดสวัสดี
ฉันมารับขึ้นไหม
อืม เย่
นี่ จะไปแล้วนะ
ไปเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอ่ะปื้นอยู่ตรงนี้แหละกระโดดดึงดึงอยู่
ไม่ขึ้นใช่ไหมไม่ขึ้นจริงนะ
แม่ขึ้นจริง
ชัวร์นะ
ชัวร์ อ่าอย่าทำอย่าทำอย่างนี้เดี๋ยวกระจกแตก
ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะ ใช่พี่จะเข้าไป
ไม่ฮะอย่าอย่า
เพราะป๊าปื้มไม่ขึ้น
อย่า
นี่ไงขึ้นแล้ว
ไปเลย ไปเลยเอารถที่ปวดหาย
เอา โถปื้มอ่ะ ถึงว่าจะขึ้นอ่ะถ้าปื้มขึ้นนะสนุกแน่
อ้าวแมว
รถมันแรง ทำความเร็วได้หกสิบเลย
เปิดบ้าน สิบหนึ่งร้อย
หกสิบ
หนึ่งร้อย
โอ้ยหนึ่งร้อยไม่ถึงหรอกคันเนี้ย ไม่แรง
อืมไปเล่นมาไหม
ไม่ดีเลยคันเนี้ย
อื
นี่
พี่บดเป็นร้านเสื้อผ้า
ไม่พี่อาจจะขึ้นข้างบนนี้
ขึ้นได้
ทุกคนเห็นตรงนี้ไหม
เห็นพี่บดใกล้ๆบ้านมาปื้ม
ใช่ใช่พี่อาจจะขึ้นเอง
พี่บดมาบ้านมาปื้มอีกแล้ว
แต่พี่อาจไปขึ้นแล้ว นี่เพื่อนมาแล้ว
พี่บดสวัสดี ปูว่ายน้ำก่อน
สวัสดี กินนมเหรอ
ไม่ได้กินแต่ว่ายน้ำรอด้วย รอด้วย เนี่ยแบบปูวิ่งตามตลอดเลยอ่ะ นี่คืออะไร พ่อคิดดู
อื ม
นู่นว่ายน้ำ ดูขาแบบปื้อซะก่อน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยรถพัง รถพัง อุ๊บ บุ้ม รีเซ็ต
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อ้าวหัวปื้มติด
เอ๊ะเอ๊ะบุญร้องไห้
เดี๋ยวไปช่วย
จี้ ไม่ต้องช่วยแล้วขับ
ขับรถลงน้ำ <laughs>
ขับรถลงน้ำได้ไหมปื้มก็เคยขับรถลงน้ำ
ใช่ ตอนที่เรายังไม่ได้
E
ยังไม่ได้ถ่ายกัน
อี พี ที่สอง
เออเรา ไม่มี
ไม่มี
ปื้ม
ไป
เนี่ย
จึ๊บจึ๊บ เดี๋ยวไปก่อนนะ ล้างมือ บดน้ำไม่ได้พี่กด
ขับรถสีชมพูตกน้ำ นี่เพื่อนมาบ้านพี่ปะปื้ม อุ้ย
พี่บดจะขับตกน้ำ
ไม่เพื่อนไม่ขับหรอก พี่จะขับขึ้นข้างบนเหมือนเดิม
ขึ้นข้างบนอีกแล้ว ชอบขึ้นอ่ะข้างบนพี่ปวดสวัสดี
นี่
ยิ้มแฉ่งตักยกตู่ยิ้มแฉ่งยิ้มยิ้ม
เพลงอะไรอ่ะ เพลงแต่งใหม่
ใช่
ฮะ
ยิ้มแฉ่งอ่ะเพลงยิ้มแฉ่ง ดึง เพลงยิ้มแฉ่งพี่ปวดไปไหนแล้วอ่ะ
เนี่ยปื้มอยู่อนุบาลหนึ่งอ่ะปื้มยังเล่น Roblox ได้อ่ะ
ดี ก็เล่นไม่เป็น เราต้องทำอาหาร
ทุกคนลองทายพี่โปรดดิว่าอยู่ ปออะไร
มาหนึ่ง
เฮ้ยอย่าบอกดิ
ขี่ อุ้ยมีต้น
เฮ้ยฟอป้า
มีฟอปป้าด้วยก็มีหมวกเหมือนยานเอ็ก
หมวก
หมวกเหมือนยานเอ็กโอไง
เออ
เหมือนยานเอเลี่ยน ดีว่าฟอ
นี่จะซิ่งให้ดูอ่ะเบิ้ม
นายเอลบับเอิงหา
โอ้ ห้าสี่ห้าห้าแล้วห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบโอ้ยไม่ถึง โอ้ยเพื่อนชนอีก
เหรอ โอ้ย โอ้ย
มันเปลี่ยนสีได้นะ
เอาเปลี่ยนสีได้แต่ปื้มไม่ได้ขับอ่ะ
ทุกคนเห็นไหมมันเปลี่ยนสีได้
ตรงนี้แหละบ้านมาปื้ม
ไม่ไปไม่ใช่บ้านหมาปื้ม
เพื่อน ที่บนเลยบ้านมาปื้ม
ไม่ใช่บ้านหมาปื้ม
บ้านมาปื้มอ่ะที่อยู่ตรงนี้แหละเอาปื้มนั่ง่ขี้อยู่อือ
ไม่ใช
อือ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  วืบวืบโอ้ยติด
พี่จะแกล้งแบบปื้ม
อุ้ยแกล้งตอนไหนมันยังได้แกล้ง ตึกตึก
ครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมาแกล้ง
สปา สปา
แก้แค้นแบบปื้มที่ปื้มมาไปมาขึ้นรถพี่โปรด ย่า
แก้แค้นได้ไงมันอยากขึ้นรถตัวเอง อะอะอะ
ไม่
อุ้ยไปเก็บตังค์ก่อนนะเพื่อนรัก
ปื้มจะซื้อรถปื้มซื้อรถได้แล้วนะ
นี่
นี่พี่เห็นแบบปื้มกระโดดดึงดึง่
แม พี่ปูแบบปื้มแบบปื้มกำลังซื้อรถดึงดึง
ซื้อดิ
ปื้มไม่อยากซื้อ
พี่ทำให้ไหม
ทำให้ทำได้เหรอ
มาพี่ทำให้มา อันนี้
ดึง
เอาโทรศัพท์อันนี้
ไม่เอา จะปิดเลย
อืม
จะปิดบ้านไม่ให้ใครเข้า อ่าพี่ปุดมาค่ะ
มาโทรศัพท์มานี่เลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาง่ายๆเย่
นี่อ่ะปื้ม
ตึกตึกตึก เมียว
นี่
ลึบตึกตึก
แล้วแบบปื้มก็ต้องกดตรงนี้แล้วมันก็จะมีรถมา
อย่ามีเลยกดแล้ว
เอ้า
เออ
ทำไงอ่ะ
ในสปา ในสปาแต่พูดติดบั๊กทำไมพูดเลขน้อยจังเลย
เพราะว่าพี่โปรด
พี่ปู
อื้อเยอะเลยเดี๋ยว นี่ไงรถปรับเพื่อออกมาแล้ว
นี่ไง ขึ้นยังไง กด
โอ้ย
นี่ไง
อืม นั่นแหละพี่อัดพี่อัดเขาเอามาแล้วนี่พี่อัดเอารถมาแล้ว
แหม อุ้ย
อืม
อืมอื
ปื้มมาแข่งกันปื้มมาแข่งกัน
ม แก
อุ้ยชนเลย ทำไมต้องร้องไห้
ก็ปืนชนอ่ะรถเราปืนจะพัง
นี่นี่นี่ตั้งหลักตั้งหลัก
แบบ
ตรงนี้ตรงนี้
อ้า เราด้วย ก็ขับรถไม่เป็นเนี่ย เห็นบ้านพี่บุญอยู่ตรงนู้น เว
ตรงไหนตรง
น
สามสองหนึ่งหมุนโอ
สิ พวกเราเป็นเด็กน้้อยๆหลังกายและการพลัง
ปื้มมาแซงอ่ะ เราต้องบู ปื้มเข้าไม่ได้ทางนั้นปื้มเข้าไม่ได้
โอ้ย
เดี๋ยวรถปรับปื้มคว่ำนะ
วี
นั่นเย่พูดไปทันขาดคำ
รถบัง อุตส่าห์ซ่อมรถมาใหม่
เอาทำไงอ่ะทีเนี้ย
โปรดโปรดเดี๋ยวปื้น reset นะ
ทีเนี้ยทำไงอ่ะ มาขึ้นรถพี่โปรดมา เป็ดจะไปพา
ขับ กลับบ้านแบบปื้มกลับบ้านแบบปื้มหน่อยปื้มจะไปขับรถหน่อย
เป็ดจะพาไปซิ่งก่อน จะพาไปซิ่งก่อนเนาะ
ซิ่งเหรอรู้จักซิ่งได้เหรอ
เอ้า
ก็เนี่ยบ้านแบบปื้มมันก็ต้องรู้
โอ้ อุตส่าห์จะพาไปซิ่ง
ซิ่งเหรอ
<laughs> ใช่
ซิ่งรู้จักซิ่งได้เหรอ
ทำไมอ่ะ
ซิ่ง
ปื้มไม่รู้จักเหรอวายคนไม่รู้จักซิ่ง
ดึง เดือกวัก
ไปแล้วนะ
ไปเลย
บุยบุย
อ่าจะไปซื้อรถ ไปซื้อรถเหรอ
ซื้อ มันซื้อไม่ได้หรอ โอ้
อือ ยังซื้อยังไม่ได้เลย
มันต้องบายอ่ะ
ใช่
ทุกคนดูเงินข้างล่างนี่เราต้องเก็บเงินให้ ได้หลายๆพัน
ใช่ถึง
แล้วเราก็จะได้รถ
ใช่แต่ตอนนี้
ตอนนี้เราได้รถแล้ว
<laughs> ตัง ตังอะปื้มน้อยมากตอนนี้น้อย
โอ้ยหนึ่งพันหนึ่งพันอะไร
หนึ่งพัน
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นสองหมื่น
อุ้ยเยอะ
หกพัน
เยอะมาก
สี่ร้อยสี่สิบแปด
พี่ปอสวัสดีพี่ปอพี่ปอพี่ปูด
มา แข่งกันใหม่มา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 แข่ง
อุ้ยแบบปื้มยิ่งขับรถไม่เป็นอยู่
โอ้ยขับรถยากอะไรเนี่ย
อี
มั่วแบบปื้มอ่ะ
ทางนี้ไง
อืม
อะไร
เงี้ย
อย่าอะไร
ปื้มอ่ะชนน่ะ
นี่
ปื้มชน
ดี ดี
ปื้มชนน่ะ
อาหลบไปหลบไป
ตัวเองอะไรหลบ
เว
ชนเอง
น เวนอุตุม
เว้ย
ฉันบ้าตัวเอง
ยากจริงยัง
ตู้ ตึบ เวน
เราต้องไว้นี่
เว
คนเดี๋ยวเราต้องเสกมาปื้ม
น เวนเวน
อะไร เฮ้ยแบบปื้มรอด้วยอู้นแข่งกัน เวียดนำหน้าไปแล้วนะหกสิบกว่า
ฉัน เอ๊ะ หกสิบกว่าได้ไง
นั่นไงชนเลย
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
ไม่รอ
อืมพี่บทพูดไม่ดี
อุ้ยแซง
เหวนหลบซ้ายหลบขวา
อุตส่าห์รอมาแซง หกสิบ
หกสิบปื้มเยอะกว่า
มั่ว ปื้มได้แค่ห้าสิบ โอ้วายเลี้ยวไม่ได้อุ้ย
อุ้ย
เพื่อนจะเลี้ยวไปแล้วนะ
เพื่อนอยากแข่งด้วย
อุ้ยอุ้ยปื้มปื้มต้องชนะแน่เลยอ่ะอุ้ยอือดื้อ
อือแต่ปื้มแรงกว่า
อุ้ยปื้มหกสิบ
อือ อด จะชนะแบบปื้มไม่ได้หรอก
อุ้ ยปื้มไปแล้วบาย โอ้ยอุ้ยอุ้ยปื้มอย่าปื้มอย่าโอ้
เย
้
เย่ชนะแล้วแต่
โอ้ปื้มต
หมุน หมุนหมุน
ปืดไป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 โอ้พี่ปวดที่สองอ้าวพี่ปวดที่สามเพราะเพราะว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่สอง
ย่า ใช่ฮึบเขาให้ไปไหน เอาเพื่อหันหน้า
นี่เพื่อนเพื่อนสงสัยจะเป็นเพื่อนเบคอนที่ที่สอง
ใช่พี่โปรดพี่โปรดมาตรงนี้เร็ว
เออ
พี่โปรดไปซื้อรถทำไมไม่ต้องซื้อ
ไม่เพื่อนไม่ไป
ไปต้องไป
เพื่อนจะซื้อเพื่อนจะอ
เราจะจืบคลิปกันเร็วเร็ว
ม ไม่ไม่จบไม่อยากจบ
อยาก
อยากเล่นต่อ อยากเล่นต่อถึง
ถึง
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 ตีห้า
ตีห้าก็
เล่นไม่ได้นะเพื่อนๆ อันเนี้ยเล่นได้แค่ครึ่งชั่วโมงไม่ใช่เล่นแต่
ใช่ ถ้า
เยอะๆ
ถ้าเล่นเยอะๆก็ ตาแดงอ่ะ ก็ พี่ว่าถึงบ้านแล้ว
ใครไม่ใช่อันนี้ใคร
พี่ปวด
ยี่ สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนครับฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับบ๊ายบาย
บายบา ยเดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อเลยกันดีกว่าพี่ปวดเย่
เย
เย่
้
เย่เอาไปเล่นกัน
ขับรถอย่างมันเลยอ่ะ
ใช่ขับรถอย่างมันแต่
ทำไมลูกศรมันยาวจัง
ใช่
ลูกศรพี่โปรดเนี่ย
ก็ก็เรามันอยู่ไกลมันก็ยาว
ไม่ใช่หันขวา หันตามแบบปื้น
แวบแต่ปื้มบ๊ายบาย
บ๊ายบาย อืม